สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำขนมงาทอด พอดีคุณยายมีไส้ถั่วเหลืองบดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คุณยายจะใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ น้ำมันคาโนล่า แล้วคุณยายก็มาใส่ถั่วเลยอันนี้คุณยายบดตอนที่นึ่งเสร็จนะคะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่คุณยายก็เลยได้บี้เอา ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณยายจะมาผัดไส้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนปั้นแป้งค่ะ ต่อไปคุณยายก็จะมาขยำมาปั้นแป้งค่ะ ขยำแป้ง อันนี้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า ผสมให้มันกรอบ อันนี้แป้งข้าวโพดค่ะ ให้กรอบนอกนุ่มใน ผงฟูค่ะเคยอยู่เมืองไทยแต่ก่อน โอ้ย ไปตลาดเนี่ย ต้องได้ขนมงาทอดเนี่ยแหละ แต่คุณยายเรียกไม่ถูก คุณยายชอบเรียกว่าขนมไข่หงส์พ่อก็ชอบมาก แล้วซื้อ10 บาทนี้ได้เยอะมากเลยที่เมืองไทย 10 บาท 20 บาทอยู่นี่วันนั้นคุณยายซื้อ3ก้อน10 ดอลลาร์ค่ะ แตกต่างกันมาก นี่คุณยายมีน้ำร้อน จะมาผสมน้ำตาลเข้ากัน แล้วเกลือด้วย คนคนคนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลมันละลาย แล้วเอาไปขยี้ เอาไปใส่แป้งแล้วมันขยำเข้ากันง่ายค่ะ แล้วนี่คุณยายก็มีฟักทองบด จะใส่ให้เป็นสีเหลืองค่ะ คุณยายทำครั้งก่อนทำผิดสูตร อยากให้มันเหนียวมากเลยไม่ได้ใส่แป้งข้าวเจ้า โอ้โห นิ่มเลย <laughs> วันนี้มาแก้ตัวใหม่ น้ำอุ่นเข้าไปเลยนะคะ ค่อยทยอยใส่ ก็เหมือนเราทำไอ้ ขนม ปั้นขนมเทียนนี่แหละมั้งคุณยายว่าทำปั้นขนมเทียน แต่ขนมเทียนนี่คือเราไม่ต้องใส่ ผงฟูเท่านั้นเอง หรือว่าแป้งข้าวโพดเราก็ไม่ต้องใส่เราใส่แต่ว่าขนมเทียนนี่มันนิ่มมากเลยนะเพราะว่าเราใส่แค่แป้งข้าวเหนียว แต่ขนมงาทอดนี่แหละที่คุณยาย ทำผิดทำถูก <laughs> ลองผิดลองถูกค่ะแต่ก็จะพยายามเพราะว่าของโปรด แล้วเพื่อนเขาเป็นคน ประเทศเพื่อนบ้านค่ะคัมโบเดีย เขาก็อยากกินด้วยนะ คุณยายถึงจะทำให้เขาเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย ได้แป้ง เหนียวนุ่ม สีเหลืองสวยเหมือน เนี่ยที่ใส่ฟักทองค่ะ ผสมฟักทอง คุณยายจะคลุมไว้ ปั้นไส้ก่อน ใส่ถุงมือเนี่ยปั้นไส้สบายค่ะมันไม่ติดเลยนะ เนี่ยอย่างดีเลย แค่กะประมาณเอานะคะเพราะว่าคุณยายไม่ได้ชั่งไม่ได้อะไรอะกะเอา คุณยายจะปั้นไว้ให้หมด ทำอย่างนี้ ไป งานวันเกิดช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาส เพื่อนๆเขามีงานปาร์ตี้เขาเชิญไป คุณยายก็อยากจะทำขนมอย่างนี้แหละ ไปเป็นขนมไทยๆเดี๋ยวคุณยายมาปั้นแล้วค่ะ อันนี้งา อันนี้ไส้ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แป้งสีเหลือง นุ่ม แล้วคุณยายก็จะมา ใส่งาเลย ติดกันดีมากเลยค่ะเนี่ยคลุกเคล้ากับงาตอนนี้ งาเข้าไปในแป้ง ติดดี เดี๋ยวคุณยายจะมาปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะเพราะว่าคุณยายจะไปทอดข้างนอกดูสิอากาศฝนมันจะตกมันตกตั้งแต่เช้าแล้วแหละ แต่ว่าคุณยายจะไปลองทอดดูสัก10 ชิ้นว่าจะทันไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะคุณยายออกมาทอด ขนมข้างนอกนะคะ ฝนกำลังหยุด ถ้าอาหารเหม็นๆนี่คุณยายก็ไม่อยากจะทำข้างใน ไม่ใช่เหม็นหรอกคือมันได้กลิ่นอะแล้วกลิ่นมันติดนานด้วย มืดครึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกมาตอนนี้ไหมเนาะอย่าเพิ่งตกเด้อ เดี๋ยวให้คุณยายทอดเสร็จก่อนเด้อ เดี๋ยวรอให้ขนมเซ็ตตัว สักพักก่อนแล้วคุณยายก็จะกลิ้ง จะได้ไม่ไหม้ข้างข้างเดียว ได้แล้วมั้ง ลอง โอ้ได้แล้ว ใจเย็นมากเลยกลัวขนมจะแตก ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เขากลิ้งแล้ว เขาลอยตัวดีนะฝนไม่ตก นี่ได้แล้วค่ะ สวยเลยไม่มีแตกเลยโอ้โหงามมาก งามมากเลยค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะไม่มีแตกงาก็ติดเยอะด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ